หลับฟังเสียงป่ากลุ่มบอลมันคือแก่ แม่ละแกงางละน้อยาย เอ้ย ละนา ละนาง แล้วเพิ่นว่าเดือนสิบสองคอย เดือนสิบสองมาถึงแล้วว่าสันตานี้จาก ภาคอีสานถิ่นนี้ ภาคอีสานถิ่นนี้ไปไต่ได้ห่างพ้น
นี่ลำสดๆเลยครับ ต้องเปิดตำราเปิดเนื้อดูเลยครับเพราะว่าแต่งมาสดๆเลยเพราะงานโดยเฉพาะเลย
บุญกุศลยังมีให้บ่หนีไปคือแนวอื่น
ยังจำก่อนไม่ได้ต้องอาศัยโฉนด
บุญหนักมื่นรออยู่ท่าบุญหนักล้านยังอยู่คอย เดือนสิบเอ็ดค่อยๆก้าวไกลถึงสิบสองอ่ะบุญกฐินยังคงทาง
นี่เป็นอานิสงส์เรื่องกฐินโดยเฉพาะ
บุญกฐินยังคงถ้าทรงบุญให้ฝูงเจ้าอ่ะทรงให้ฝูงคนเฒ่าดาลุนี้พวกยังหนุ่ม ทรงให้ภูมิภาคพื้นโลกากว้างทั่วทุกแดนแล้ว ทรงไปหมดทุกแดนผู้ใดเหตุบุญกฐินละ ผู้ที่มากินทานรวมกันก็คือนั้นล่ะ บ่มีวันสิสูญสิ้นยังทวินบุญได้ตืม บุญสิซึมดังน้ำบุญไหลเข้าแก่ผู้ทาน เดี๋ยวนี้ทุกทิศบ้านได้จัดแจงกองการละ เชิญมาทานลงขันแก่ศรัทธาผู้เป็นตนละ ได้กุศลเสมอดามเทียนงามกับเจ้าภาพบ่มีบาปดีๆไผทานผ้าสักหนึ่งผืน หรือหมูเจ้ามีอย่างแน่กะทานไป มีกับไฟหรือเข็มผ่าปันท้อกะลอได้ บ่ทานหลายกะทานหน่อยพอยมีบุญได้ห่วม พี่น้องเอ๋ยสร้างสายใหญ่เพื่อร่วมกันไว้ชาติสีมา หรือแม่นพวกแม่ป้ามีอย่างแน่กะทานไป หรือแม่นพวกแม่ป้าสิทานทอดเงินตา ตามศรัทธาไผมันแล้วแต่ไผสิหาได้ ทานลงไปที่ละหน่อยพอยมีเกิดชาติใหม่ หรือชาตินี้ก็ได้บุญมีให้แก่ผู้ทำบุญกฐินหากเป็นบุญเลิศล้ำบ่มีกรรมหรือเสีย
นี่ลำอานิสงส์กฐินโดยหมอลำเสมอน้อยลอยลม
ได้บุญเหลือพอทำทานพอประการกฐินตั้ง
นางเอกแห่งนากระเดา
ให้ระวังอย่ามีเหล้าให้เศร้ากินก้อนสิแตง
ไม่ได้ไม่มีเหล้าไม่ได้
อย่ามีแพงพวกหมู่เหล่ากัญชาหายพวกก่อบุญกัญชาหายก้อนก่อบุญละ มีฉะนั้นสิเกิดบุญเขียวคุณถึงตีกันละ บุญกฐินที่สำคัญสิเลิกลาแต่กระจายก็เป็นได้ บุญกฐินเลยเป็นบุญกฐินไข่บุญกฐินแต่กันก่อน สร้างแต่ความเดือดร้อนพอกินเหล้าก่อนก่อการละ เลยเป็นบุญสถานเป็นบุญบ่พอดี เป็นบุญตีหมัดมวยเหตุจังใดสีดีใด ขอให้จำเอาไว้สิทำบุญจงเว้นบาปโปรดจงทราบเถิดท่านเศร้ากินเหล้ากะแม่นบุญละ มีฉะนั้นบุญสิแลนนี้ไป
เอ้ยคนละ